ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
และง่ายๆว่าเอาเด็ก ช่วง3 ปีที่พ่อวิ่งได้พี่น้องอะ แล้วโยนหัวไปเลยฮะมาจากตัวแต่นะ มันจีกลัวพือพี่น้องพวกมันไม่รู้จักมันไม่รู้ไหวเลย หัวหยอกวักกับมันหนึ่งว่าวักมือไปฮะก็เข้าไปโก้ลงเลยพี่น้อง แต่ถ้าคนที่รู้ล่ะพี่น้องโดยไม่ได้เลยนะสัตว์นั้นนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นฟาร์มรู้เนี่ยก็พ่อเพียงเลยพี่น้อง ฮิตหนึ่งเร่งเร่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานให้ ฮิตหนึ่งมากมาก อิลมูที่เราได้คนละฮิตคนละหุยนี่พี่น้องในยุคสมัยเรานี่เรียวมันก็ เนาะไม่เหลือเลย อย่างมังก็คือ เลือกนอกเอาเร่งเร่งเลยเนาะ แต่สิ่งที่คาดให้ไปก็คือยักชัลลอฮ์คอชยาติลลาการเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลัวพือล่ะพี่น้อง อย่าลืมว่าสิ่งที่ผิดสิ่งที่ฮารัมสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นพี่น้องคือ เราตั้งอาซัมอย่างแน่วแน่ในใจเราว่าเราจะ ไม่กระทำ เนี่ย คือมีการกลั่นกรองเลยเนาะถึงปราดมังกนาว่า ไม่มากเท่าใดถ้าว่าใส่กรองไปมังนั่นเนาะ ไม่เล่พาพี่น้องกับปันกันเลยนี่ไม่กรองก็แข็งตั้งนั้นก็ตั้งกากตั้งไรมันเต็มมาเลยพี่น้อง แต่ถ้ากรองกันแล้วแต่รูมันกว้างไปอีกหนึ่งมันเลื่อนไปมั้งพอยังชั่วสักอีก โอ้ของคนโนมันตะเกรงมันรูมันเหล็กโอ้น้ำตีมันช่วย ของคนโนพาขาวพี่น้องปันกันทีเดียวไม่ฟังว่าเศษเปล่าไม่เลื่อนเลยน้ำใส่คลิปเนี่ยมันต่างระดับ เนาะใช่กรองบ้างพี่น้องอะเนี่ยว่าเอามาถ้าอาจารย์เอาเพเลยนะเนี่ย500 500ก็เอาพี่น้องพันหนึ่งก็เอาไว้ก็ให้ดอกของก็ให้อาจารย์เอาเพนี่ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดพี่น้อง เดือดร้อน มาพัวพันกับเบียร์ที่เราตัดยางนี่ เงื่อเลยใครย่อยปล้ำกันวัวรุ่งโลพี่น้องนะได้เบียร์ที่ฮาลาลอย่างบริสุทธิ์ ไปเอาของสัตว์นั้นมาปนสักลึงครึ่งลึงพี่น้องผ้าเศร้าก้าวกันที่นั่น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับอามานอิบาดัตที่เราทำเนี่ย โอ้นะพี่น้องนะมันต้อง ในยุคนี้นี่คือจริงนั่นแหละว่า ทรัพย์สินสมบัติเนี่ย มันมีบางหะดีษของถ้าจำไม่พลาดของอิบนุอาบิดดุนยานี่บอกว่าอัลมาลูซีลาฮุลมุมิน ทรัพย์สินสมบัตินี่เบี้ยบัตรต่างๆเป็นซีลาฮุลมุมินเป็นสัญญาโตบะฮีมุมิน เป็นอาวุธของคนมุมิน คือเปรียบเปรยให้เข้าใจว่า ทรัพย์สินสมบัติก็เป็นสิ่งที่สำคัญเบี้ยนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญเปรียบเสมือนอาวุธหมายความว่ามาขับเคลื่อนในเรื่องต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องแต่ว่านั้นแหละ นะ ถ้าปผาดปั๊บมันก็มีดบาดมือปะนั้นเลยนะมันคม นะเพราะฉะนั้น ถ้ามีดโกนไปอยู่ในมือเด็กก็ไม่ปลอดภัยพี่น้องนะถ้ามีดโกนอยู่ที่มือผู้ใหญ่ก็รู้จักใช้นี่มันก็ปลอดภัย แต่ว่ามีดโกนไม่สำคัญหรือพี่น้องมันก็มีความสำคัญในตัวของมันนะ แล้วสรุปว่าบ่เล่งไปเล่งมาแล้วเอามาเลยพี่น้องก็หายดิเอาพี่น้องนะเบี้ยเตเล่สักอีดเลยฮะ <laughs> กรองมั้งนั่นแหละอย่าไม่กรอง เพราะผมเห็นกรองคนเทเรกพี่น้องอัดโดย กรองจริงๆผ้าขาวสามชั้นแต่เปรียบมันร่องแล้วร่องลาว พอมามั่งนี้นี่ ไม่กรองกันแล้วพี่น้อง ใจมาเละชานให้ก็ให้ชานเอาพี่เละ นี่ข้าวมาในหูนี่มากแล้วพี่น้อง เอาไว้ก่อนไม่รู้เลยหารัมมาไล่ชานเอาก่อน กับเบียร์นี่เอาก่อน ก็เลยสะท้อนในใจผมนึกทันทีสะอึกทันทีว่า ใส่ยุคนี้นี่ก็ไม่เอากรองกันเร็วกันนั่นเลย ทำไมเร็วไอ้ตะเกลงที่เขากรองนั้นปลาก้าวไม่ต้องจ่ายกรองก็ไม่ เก่งต่างกากอะไรพี่น้อง เนี่ยเพราะฉะนั้นเราในฐานะคนเดียนเนาะพี่น้องผมเลยกับพี่น้องนี่ก็ ช่วยกันกรองเลยบางที่ผมลืมพี่น้องก็คิดมั้ง พี่น้องลืมก็เราช่วยกันคิดเฮ้เฮ้เฮ้นั่นกรองเลยก่อนที่ <laughs> มันติดกากมาเรือมันเทลวนๆหรือปันรือ เนี่ยเรานาเสฮัดซึ่งกันและกันเนาะ สุดท้ายนี้พี่น้อง ก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมเลยกับทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น